สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ พาพี่พาน้องเฮามาอยู่ที่ MB Farm นะครับผม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งหัวโล้นงามๆครับพี่น้อง แม่สาวสวยๆนะครับ มื้อนี้น้องชูดว่ามีของดีนะครับ ผมอยากจะนะครับ อวดพี่อวดน้องจักหน่อยครับพี่น้อง หามีผู้มักนำครับพี่น้องนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่นะครับ เป็นลูกผสมเกรด A เลยก็ว่าได้ครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้มีทั้งหมด 3 ตัวเนาะน้องชุดเนาะ
ครับผม
กับเลือดร้อยอีก 2 ตัว
ครับ
นะครับ เป็นห้าครับพี่น้อง ลูกผสม 3 ตัว เลือดร้อยอีก 2 ตัว ไผหางัวดีพันธุกรรมดีจาก MB Farm มื้อนี้มีให้พี่ให้น้องเฮาได้ชมได้เลือกนะครับ เปิดหัวมา เดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่สาวก่อนนะครับ เดี๋ยวทักทายน้องชุดจักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอานะครับ ห่างหายกันไปหลายคลิปนะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้มีแต่เด็ดๆสวยๆใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับผม สำหรับผู้อยากได้ของดีนะครับผม พันธุกรรมดีไปเลี้ยงนะครับพี่น้องที่ MB Farm นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่แรกก่อนน้องชุดเนาะ
ครับผม
นะครับ ตัวที่แรกนะครับ ชื่อน้องหยังครับ
ตัวนี้บูลลี่ครับ
น้องบูลลี่ครับพี่น้องนะครับ
น้องบูลลี่
น้องบูลลี่
ลูกสาว KF31 ครับ ตัวนี้
ลูกสาว KF31 จักเดือนครับ อายุเพิ่น
19 เดือนครับผม
19 เดือนนะครับพี่น้องนะครับ ครับ อายุ 19 เดือนนะครับ น้องบูลลี่อายุ 19 เดือน ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับน้องชุด
150 บวกครับผม
150 บวกครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้จับสัตว์จักรอบได้ครับผม
ยังบ่ทันได้เป็นสัตว์เลยครับผม
บ่ทันได้เป็นสัตว์เลยเนาะ
ครับผม
นะครับผม ตัวนี้มีตำหนิหม่องใดบ่ครับ
บ่มีเลยครับผม
โอ้ครับพี่น้อง เล่าลางเพิ่นงามๆครับพี่น้องนะครับ เบิ่งทิศลางดีนะครับ ข้อขาหลังก็ดี องศาขาสวยครับพี่น้อง
ถ่ายนะครับ งามครับ ถือว่าเป็น ตัวนี้
ลูกผสม ถือว่าในเรทเกรด A เลยก็ว่าได้ครับพี่น้อง สวยๆแบบนี้นะครับผม เอานะครับ น่าจะใกล้พอผสมแล้ว
ครับ
จักเดือนแล้วครับน้องชุดอายุ
19 เดือนครับผม
19 เดือนครับพี่น้องนะครับ สวยๆเลยนะครับ ที่ MB Farm นะครับ เอาคันพี่น้องมักนำหลายปานใดครับ เปิดไว้
110,000 ครับผม
100,000 กับอีก 10,000 บาทต่อรองได้ครับ
ครับผม พี่น้อง ต่อรองได้ครับ
ตัวนี้บ่ได้ TF เนาะ
ครับผม มีเอกสารครับผม ใบหลอดนี่ครับ
เอกสารใบหลอดครบนะครับพี่น้อง
ครับ
ไผกำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์สวยๆ 110,000 บาทต่อรองได้ลูกสาวกัมโบ
ครับผม
KF31 อายุกี่เดือนนะครับ
19 เดือนครับผม
19 เดือนครับพี่น้อง ครับ นะครับผม ปกติกะถ้ามันเรทโครงสร้างใหญ่แบบนี้กะ 20 ถึง 24 เดือนนะครับ เป็นช่วงอายุเวลาผสมพอดีนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไป สนใจบัดที่นี่โทรมาเบอร์ใดก็ครับผม
เบอร์โทรกะ 0646535175 ID ไลน์ก็ 0914928925 ครับ เฟซบุ๊กกะ ภัทรโยธิน MB เป็นภาษาอังกฤษครับผม
ครับผม เอานะครับ สวยก็สวย คนก็หล่อครับพี่น้อง วันนี้งัวก็งามนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกสองสาวครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นดึงออกมานะครับ เอาเบิ่งอีกสองสาวนะครับ สวยๆ อีกสองสาวนี่เป็นงัวท้องบ่ครับ
ครับผม ตัวนี้
งัวท้องสองตัว เดี๋ยวเพิ่นเอาออกมาให้เบิ่งครับพี่น้อง เอาครับผมมาเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไซส์ใหญ่เลยนะครับ ปลายหูเพียงปากก็สิออกสไตล์ลูกกระทบนะครับผม ตัวนี้ท้องพ่อใดอยู่ครับ
ตัวนี้ท้องเรดชิฟครับ
เรดชิฟ
นะครับ 3 เดือนครับผม
ก็ถือว่า 16 แกรนด์แชมป์จากอเมริกาครับพี่น้องเจ้า
เรดชิฟ 3 เดือน
เรดชิฟนะครับผม เอา
เจ้าตัวเป็นลูกสาว CY 096 ครับตัวนี้
ลูกสาว CY 096 ติดท้องกับพ่อพันธุ์
ครับ
16 แกรนด์แชมป์จากอเมริกาครับพี่น้อง ไผชอบพันธุกรรมหรือกำลังค้นหาพันธุกรรมเจ้าเรดชิฟนะครับ ตัวนี้ทับให้ติดท้องเรียบร้อยนะครับ ตัวแม่เพิ่นมีเลือด CY 096 ในท้องเป็นเรดชิฟนะครับผม ครับพี่น้องครับ กับเป็นพ่อพันธุ์ที่ถือว่าเป็นตัวชูโรงนะครับผม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ในเมืองไทยมีการนำเข้าพ่อพันธุ์ระดับ 16 แกรนด์แชมป์นะครับ ชื่อเสียงเลื่องลือเลยพี่น้อง เรดชิฟ การให้ลูกก็เด็ดครับพี่น้องนะครับ เรื่องมัดกล้ามเนื้อนะครับ เจ้าเรดชิฟเป็นงัวเฟรมกลางครับพี่น้องนะครับ เฟรมกลางสำหรับสายโมเดิร์นเลยก็ว่าได้นะครับผม เอานะครับ ตัวนี้จักเดือนแล้วในท้อง
3 เดือนครับผม
3 เดือนครับพี่น้อง ในท้องตรวจเซาเรียบร้อย 3 เดือนนะครับ เปิดไว้หลายปานใดครับผม
69,000 บาทครับ
69,000 นะครับ ส่วนสูงผม
155 ครับตัวนี้
150 ถึง 155 นะครับ
ครับ
บ่ขาดครับพี่น้อง ตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ
บ่มีครับผม
ตำหนิบ่มีจักหม่องเลยครับพี่น้องนะครับผม สำหรับผู้สนใจนะครับ เอาดึงมาทางแดดพี่ครับผม
มาอีหล่ามา มาเร็ว
นะครับ ถ่ายช่วงแดดร้อนนะครับต้องขออภัยพี่น้องนะครับงัวมันก็อยากเข้าแต่ฮ่มนะครับ
มาเร็ว มา เดินเดิน
เอาตัวนี้สวยๆนะครับ เอาคันพี่น้องมักนำชอบพันธุกรรมเรดชิฟกับ CY นะครับ เรดชิฟบวก CY หลายปานใดครับน้องชุดเปิดไว้แม่นี่
69,000 บาทครับ
69 ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผม แบบหัวโล้นนะครับพี่น้อง เฮ็ดเขาให้เรียบร้อย บ่ทันได้ตีเอฟเด้อครับตัวนี้เอาไปจดได้
ครับ ครับผม มีใบ
ลูกที่เท่าใดค่าท้องครับ
ลูกที่สองครับผม
ลูกสองค่าท้องเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ นี่ครับ ทีเด็ดเลยนะครับ ของนะครับ MB Farm ครับพี่น้องน้องชุดมื้อนี้เอาทีเด็ดมาให้พี่น้องเฮาได้ชมนะครับผม
ครับ
เอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับ
69,000 บาทครับผม
69 ต่อรองได้ครับพี่น้อง ตัวนี้ท้องเรดชิฟ CY 096 เอาต่อไปเบิ่งตัวที่สามครับพี่น้องบาดนี้ เอาครับผมมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็เรดลูกผสมคือกัน
ครับ
นะครับ ก็ขยับราคาลงมาอีกจักหน่อยนะครับ เป็นงัวแม่สาวหรือแม่ท้องครับผม
สาวท้องแรกครับผม
สาวท้องแรกนะครับผม
ลูกสาวปีศาจแดงครับตัวนี้
ลูกสาวปีศาจแดง PZ 130 นะครับพี่น้อง
ครับผม
ส่วนสูงร้อยเท่าใดครับ
146 ครับ
146 นะครับ ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับ สดสวยเลยพี่น้องนะครับ เบิ่งหน้าตาจักหน่อยนะครับผม เล็บก็ดีนะครับผม ตัวนี้จักเดือนแล้วในท้อง
ตัวนี้ท้องกับ KF31 7 เดือนแล้วครับ
KF31 7 เดือนนะครับพี่น้องนะครับ
ครับ
ย้ำอีกรอบท้อง 7 เดือนแล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
อีก 2 เดือนคลอดนะครับผม
ครับ
เอาตำหนิมีจักหม่องบ่ครับ
มีนมติ่งอยู่ครับ
มีนมติ่งเนาะ
ครับ มีติ่งหนึ่งครับ
มีติ่งนะครับผม เดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ครับ เพื่อพี่น้องตัดสินใจได้
นี่ครับ
ง่ายๆนะครับผม เอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องนะครับ ครับ ผมให้เบิ่งชัดเจน
แล้วก็มีห้อยแผลเป็นลัมปีนิดหน่อยเดียวครับ
ตุ้มเดียวเนาะ
ครับผม มีหม่องเดียวครับ
เอานี่นะครับผม หม่องเดียวหม่องนี้ครับผม หม่องอื่นบ่มีครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับ เปิดไปหลายปานใดครับผม
64,000 บาทครับ
64,000 บาทครับพี่น้อง
ครับ ตัวนี้มีเอกสารนะครับ
ปีศาจแดง PZ130 เอกสาร
ครบครับ
ครบ
ทั้งเจ้าตัวทั้งในท้องเลยครับ
ทั้งใบแม่ แล้วก็ตัวท้องในท้องนะครับผม
ครับผม
7 เดือนนะครับพี่น้อง ย้ำอีกรอบหนึ่ง ท้อง 7 เดือน
ครับ
เอาไปเลี้ยงอีกคราวเดียวก็คลอดแล้วพี่น้องนะครับผม ท้องก็พอ
KF31 ครับผม
KF31 ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
รถส่งก็มีที่ MB Farm โทรมาเบอร์ใดก็ครับผม
064 ครับ 653 5175 ครับผม
ครับผม เอาลูกผสมผ่านไป 3 ตัวครับพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลือดร้อยมี 2 ตัว เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับ ที่ MB ก็มีอีกหลายตัวนะพี่น้อง งัวเฒ่ากำลังรอตรวจท้องฟังพุ่นนะครับ แล้วก็แม่ลูกสวยๆนะครับ แล้วก็แม่ท้องมาครับตัวหุ่น
ครับ แม่นครับ
แม่ท้องครับพี่น้องนะ เพิ่นบ่ได้เอามาออกกล้องนะครับ ผู้ผ่านไปผ่านมามาเยี่ยม MB ก็จังมาชมเบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นลูกผสมเปิด 3 ตัวครับพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งงัวเลือดร้อยอีก 2 ตัวนะครับ นอนห่มอยู่ฝั่งพุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมกันนะครับ เอานะครับผม ท้องลีแกนตองหนึ่งจักเดือนแล้วครับผม
3 เดือนครับผม
3 เดือนครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้ท้อง 3 เดือนเด้อครับพี่น้องนะครับ งัวอยู่ฝูงกับหมู่อาจสิถ่ายยากเนี่ยนะครับ มีแต่อยากย่างนะครับ 3 เดือนประกันท้องซาวเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ลูกที่ใดค่าท้อง
ลูกแรกเลยครับผม
ลูกแรกนะครับผม
สาวท้องแรกเลยครับ
สูงกะ 145 ถึง 150 ครับพี่น้องนะครับอยู่ในฝูงน้ำหมู่นี่แหละพี่น้องนะครับ
ครับ 150
ตัวนี้
กระดูกใหญ่ครับตัวนี้
ครับพี่น้อง หนาลึกนะครับ แล้วก็โบดเต็มใบครับพี่น้อง แม่ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกเด้อครับพี่น้อง สาวท้องแรกนะครับ เอานะครับผมให้เพิ่นนะครับ ป่องออกมาทางพี้จักหน่อยนะครับ ป่องออกมาทางพี้ครับพ่อนะครับ ให้พ่อเพิ่นป่องเพิ่นออกมาหา เอาเบิ่งหน้าตรงเพิ่นจักหน่อยครับผมนะครับ อันนี้ก็ให้เบิ่งกีบลงกีบเล็บ ตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ บาดที่นี่น้องชุด
มีห้อยแผลเป็นลัมปีนิดนึงครับ
มีห้อยแผลเป็นลัมปีนิดนึงเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ เอาเปิดไว้หลายปานใดครับน้องชุด
95,000 บาทครับตัวนี้
95 ครับพี่น้องท้องลีแกนตองหนึ่งแยกเพศด้วยครับพี่น้อง
ครับ
ย้ำอีกรอบนึงนะครับ เป็นลูกผสม F ใดครับ
บ่ทันได้จดเลยครับตัวนี้
บ่ทันได้จด F เลยนะครับเนาะเอาตัวนี้เป็นลูกผสมบ่ทันได้จด
ครับผม
F นะครับผม
ครับ
เอาสวยๆเลยนะครับ 95 เนาะครับเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้ครับ
ครับ ต่อรองได้ครับ
สาวท้องแรกนะครับ ท้องกับลีแกนตองหนึ่ง
ครับ แยกเพศนอกเลยครับตัวนี้
พ่อพันธุ์นะครับ อนาคตพ่อพันธุ์อีกหนึ่งโตนะครับ เป็นหนุ่มน้อยนะครับ อนาคตพ่อพันธุ์
ตัวนี้ลูกลูก
นะครับ
KF68 ครับตัวนี้
ลูกกาเลต KF68
ครับ ตัวนี้
เดือนแล้วครับ อายุ
ตัวนี้นะประมาณ 11 12 เดือนนะครับ
11 ถึง 12 เดือน
ครับผม นะครับ เรียบร้อยครับ มีใบเพชรเรียบร้อยครับ
มีใบ
ครับ
แม่เพิ่นตัวใดครับ
แม่เพิ่นตัวนี่ครับ นี่ครับ ใหญ่ๆ นี่ครับนี่
โอ้ นี่ครับพี่น้อง แม่เพิ่นนะครับ นี่เด้อครับพี่น้อง โตแม่เพิ่นกะสูงใหญ่ครับ 155 ได้
ครับใหญ่กว่าหมู่เลยครับ
นะครับแม่เป็นสายใดครับ
จำบ่ได้แล้ว ต้องเช็คใบอีกเทื่อนึง
เอา เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้นะครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผม ชวนว่าบ่ได้ถือใบมานำ
ครับ จำบ่ค่อยได้ไหม
อันนี้เป็นเลือดร้อย ไผหาผู้พ่อพันธุ์คุ้มฝูง
ครับ
นะครับ ลูกกาเลต KF68 เด้อครับพี่น้องตัวนี้ส่วนสูงผมว่าฮอด
ครับผม
140 แล้วนะครับผม ปลายลึงหุ้มดำนะครับ
ครับ
นะครับ ไข่สองใบ สีดำเต็มใบเลยพี่น้องนะครับ ข้อขาหลังดี หัวหางลามลึกนะครับ ตัวนี้เลือดร้อยนะครับ ไผหาผู้นะครับ เทาโบดนะครับ มีแดงพื้นพร้อมนะครับ เด็ดๆ เลยตัวนี้สุดหล่อ เดี๋ยวผมให้เบิ่งหน้าเพิ่นจักหน่อยนะครับ หน้าตรงนี้หล่อเลยนะครับ ตัวนี้ 140 เลยนะครับพี่น้อง ส่วนสูงนะครับ เป็นลูก KF68 เกิดจากแม่เทาโบดพุ่นครับพี่น้อง แม่เพิ่นใส่ใหญ่หนาลึกเลย ตัวนี้ผมบอกว่าใหญ่อีหลีครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเบิ่งแม่เพิ่นแล้ว แล้วก็ใส่กับ 68 หลายปานใดครับ เปิดไว้
45,000 ครับตัวนี้
45,000 ย้ำอีกรอบหนึ่ง พ่อพันธุ์ตัวนี้เป็นอนาคตพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับผม
ครับผม
45,000 บาท
ครับผม
นะครับผม เอา ไผมักแม่ท้องแยกเพศกับลีแกน ตองหนึ่งแยกเพศกับ
ครับ
95
แม่แดงครับ
นะครับ อันนี้แหละครับ ตัวแม่เพิ่นนะครับ แม่ของตัวผู้นะครับพี่น้อง ใส่ใหญ่ครับพี่น้องนะครับ ให้เบิ่งต้นโตเพิ่นนะครับ
ตัวแม่มันใหญ่กว่าหมู่เลยนะครับอยู่นี่
เป็นแม่เข้าแม่หลักเลย คอกนี่ 155 บวกแน่นอนครับส่วนสูง
แม่นครับใหญ่ครับ
นะครับ โทรมาหาน้องชุดเบอร์ใดก็ครับ
064 653
064 5
0646535175 ครับ
5175 เนาะ
ครับผม
นะครับผม เอาเบอร์โทร เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน
เบอร์ไลน์อีกเบอร์หนึ่งครับผม
เบอร์ไลน์เบอร์
0914928925 ครับผม
ครับผม เอาทักทายมาได้ เฟซบุ๊กกับ
ภัทรโยธิน MB เป็นภาษาอังกฤษครับ
ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาผมขึ้นให้นะ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยว ครับ ย่างไปเบิ่งกัน
แม่นี่เลือดร้อย เลือดร้อยเทาครับตัวนี้
นะครับ เลือดร้อยป่ะครับ
ครับผม
เอาเดี๋ยว
เปิดแบ่งเลือดร้อยเลยครับมัน
แม่เลือดร้อยอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เอาครับ ผมมาเบิ่งอีกหนึ่งตัว เป็นงัวแม่สาว
ครับ สาวท้องแรก
สาวติดท้องไปครับ
ติดท้องแล้วครับผม 3 เดือน
ติดท้องเรียบร้อยเดี๋ยว 3 เดือนเพิ่นเป็นลูกสาวพ่อใดครับตัวนี้
ครับ ลูกสาว V8987/7 ครับ
V8987/7 นะครับผม
ครับ
ส่วนสูงผมว่ามี 150 เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ตอนนี้ติดท้องกับพ่อใดอยู่
ติดท้องกับลูดอฟ 851 ครับผม แยกเพศ
ลูดอฟ 851 แยกเพศครับ
ครับผม
ย้ำอีกรอบหนึ่ง ท้องกับลูดอฟ 851 แยกเพศ
ครับ
นะครับผม 3 เดือนเนาะ
ครับผม
ตรวจท้องเศร้าเรียบร้อย
ครับ
ตัวนี้เป็นเลือดร้อยนะครับพี่น้อง ครับ นะครับ เลือดร้อยนะครับ เนื้อหนังโครงสร้างดีนะครับ เปิดไว้หลายปานใดครับผม
135,000 บาทครับ
130,000 กับอีก 5,000 บาท
ครับ
ตัวนี้เลือดร้อยงัวเทาครับพี่น้อง เป็นลูกสาวของพ่อใดก็ครับ
V8987/7 ครับ
V8987/7 ท้องกับลูดอฟ 851 แยกเพศครับพี่น้อง
หน้าคือพ่อเลยครับตัวนี้ เอา หน้าบูดๆ คือพ่อเลย
เอาตัวนี้เครื่องอมนะพ่อเนาะ ตัวนี้เครื่องอมนะครับผม เครื่องอมนิดนึงนะครับผมออกมาทางโบสถ์พุ่นล่ะพี่น้องนะครับผม
ติดนิดนึงครับ
แต่ว่าโบสถ์บ่เข้มปานใด แต่ว่าชีดล่างครับพี่น้อง นี่คือเอกลักษณ์
ครับ
เลือดร้อยบางตัวในเมืองนอกที่นิยมบีดกันไปยังต้องพ่อนี่ต้องดีก็คือ คุณสมบัติการส่งลูกในเรื่องของตนโต แล้วก็ช่วงชีดล่าง ลำโต ข้อขานะครับ หลายอย่างก็คือเป็นคะแนนที่ตัดสินว่าพ่อนั่นส่งลูกดีขนาดใด รวมไปถึงน้ำหนักแรกเกิดของลูกพร้อมครับพี่น้อง ถ้าลูกน้อยก็คลอดง่าย ลูกใหญ่ดึงสี่คนห้าคนดึงก็บ่ออกครับพี่น้อง ออกมาจากท้องแม่แล้วจังมากินนมกินอาหารจังใหญ่ทีหลัง อันนั้นคือเอกลักษณ์ของพ่อเมืองนอกที่เป็นหยังหลายท่านว่าคือพากันซื้อแพงๆนะครับผม เอานะครับผม ตัวนี้
พันธุกรรมดีครับตัวนี้
สาวท้องแรก รูดอฟ 851 แยกเพศ
ครับ
มักๆครับ บ่าวที่มักตัวนี้แหละนะครับ โทรมาได้เลยพี่น้อง ใครอยากได้เลือดร้อย แสนเท่าไหร่ก่อนครับ
135,000 บาทครับ
135,000 บาท บ่ทันได้ต่อนะครับตัวนี้ ครับ บ่ทันได้ต่อ ย้ำอีกเรื่อง บ่ทันได้ต่อ
ผมว่า 155 ได้อยู่เลยครับตัวนี้
โอ้ สุดคุ้มครับพี่น้อง
155 ได้
ไปหาเลือดร้อยอยู่นะครับผม ต่ำ 150,000 นี่ฟ้าวโทรเด้อพี่น้อง บ่ผิดหวังแน่นอน ผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับผม เด็ดแน่นอน หรือไผมักลูกผสมโตคู่กันนั่นก็บ่ธรรมดาครับพี่น้องนะครับผม ท้องกับรีแกนตองหนึ่งเอายกคู่ไปเลยก็ได้นะครับผมโทรมาหาน้องชุดได้เลย
ครับ ครับ
เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ หรือรักลูกผสมตั้งแต่ต้นคลิปก็ได้ครับพี่น้อง
นี่ก็ดูง่ายครับตัวนี้
ลูกผสมนะครับ ย้ำรอบหนึ่ง ลูกผสมบ่ทันได้จดเอฟ
ครับ
นะครับ ตัวนี้ท้องกับ
รีแกน
รีแกนตองหนึ่ง
แยกเพศครับ
95,000 ครับพี่น้องนะครับผม สนใจกับที่ MB Farm
ครับ
ชมตัวจริงได้บ้านไหนก่อนครับ
บ้านเก้าน้อยครับผม ตำบลแคน อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผม เอารายละเอียดต่างๆใต้คลิปฝากพี่ฝากน้องไว้ ต้นคลิปมีลูกผสมสามตัว
ครับ
นะครับผม ท้ายคลิปมีเลือดร้อยสองตัว
ลูกผสมหนึ่งครับ
ลูกผสมหนึ่งครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผม ไผว่างๆก็มาเยี่ยมมาชมได้ ทักหาน้องชุดมาก่อนนะครับ ว่างัวอยู่โซนไหน เพราะว่างัวอยู่นี่ผมบอกเลยว่าเป็นงัวปล่อยแปลงปล่อยทุ่งนาครับ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา
อยู่นี่ปล่อยเลยครับ
ไหลออกมาเลี้ยงอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ค่ำค่ำค่ำจังเอาเข้าคอก
ครับ
นะครับผม การเลี้ยงดูแลเลี้ยงแบบบ้านๆนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้อัดอาหารกันนะครับผม
ครับ
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณน้องชุด ขอบคุณทีมงาน MB Farm
ครับ
นะครับผมก็มาเป็นสื่อกลาง ใครอยากได้เสื้อนะครับ ใส่แล้วหล่อๆแบบนี้ก็
โอ้ ใส่ดีครับ ใส่ดี
พี่น้อง ทักมาว่า
ขนาดฮ้อนๆนี่ยังบ่รู้สึกว่ามันอันนี้เลยครับตัวนี้
<laughs> เอานะครับผม ของดีมีคุณภาพที่ MB Farm ฝากไว้
ครับ
นะครับ ราคายังต่อรองกันได้อีกหลาย
ครับ
มักเลือดร้อยพ่อพันธุ์ก็รีบทักมานะครับ เดี๋ยวไปก่อนในราคานี้ เลือดร้อยพ่อพันธุ์ตัวละ 40,000 กว่าบาทนะครับผม เด็ดๆแน่นอน เห็นแม่เพิ่นแล้วนะครับ ถูกใจลืมทักทายนะครับน้องชุดมาได้นะครับ
ครับ
พูดจาง่าย ต่อรองกันง่าย จากลาพี่น้องมาเท่านี้แล้วครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ